มันเห็นชัดบ่ล่ะ
สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอ กุ้งเต้นครับ กุ้งเต้นครับ โอ้ยโคโยตีครับ
ไม่ไม่ยังสดเลย
สอดใหม่ๆครับ สดๆเลยดิ บ้านนี้ล่ะ
กลับมาที่
บ้านสามัคคีครับ
โอ้ย
กุ้งเต้นครับกุ้งเต้นเอาเขย่าเขย่าเขย่าให้แน่ ตายบ่ ว้าวพอแล้วพอแล้ว ให้เพิ่นเต้นกันนี่ให้เพิ่นเต้นครับครับ กุ้งเต้นครับกุ้งเต้น กุ้งบ่พอครับ ซิ่วอ้าวครับแต่ซิ่วซิ่วซิ่ว
เจ๊ตายกระเป๋ามึง
ปลาซิ่วอ้าวครับ เครื่องปลาซิ่วยังก่อน ปลาปลาซิ่วปลาซิ่วหน้าเขาเนี่ยครับ ยังบ่ได้ล้างครับ ยังบ่ได้คั่วยังบ่ได้เฮ็ดหยังครับ
สอนเขามา
สอดห้องกะมาครับ โอ้ยเอาสอนเนี่ยเนาะ
ยี่สิบขวดไปเลยตัวนี้ เล็กสิบสี่แถมสองขวด
กุ้งเต้นครับกุ้งเต้น ใส่ข้าวคั่วใส่ บักพริก
ก็คือเอาอะไรให้ลายอยู่บ่นี่
ผมมักแบบนั้นเด้ผมมักแบบต้มเอ้ยไม่ใช่ตำตำตำแหลกๆใส่ บักกอกใส่บักกอก บางคนก็สิบักกินแบบสดๆเขย่าเขย่า แบบหัวที่โจร อันนี้เอาไปทำอะไรนี่ พี่อู
หมู
ภาษาอีสานเอ่ยว่าอูครับอู
หมูหมอ
อูใส่หม้อ น้ำหน่อยๆอูให้มันแห้ง
ใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้ใส่ใบบักกูดใส่บักพริกหลอ บักพริกหลอคือบักพริกหน่วยครับ มาใส่ไฟดู เอาอย่าพี่น้องครับมาเบิ่งชัดๆ นี่ครับ กุ้งเต้นครับกุ้งเต้น เต้นดีๆอีหลอ โอ้ครับ เตะเตะเตะมันเต้น เออ มือนี้ครับมานนี่หากุ้งก็ได้กินหาปลาก็ได้กินครับมื้อนี้ ปลาแซลมอนก็สิกำลังเดินทางจากเรื่องเก่า คนละครึ่ง พี่น้องได้กินหยังเนาะข้าวแลงเนาะเป็นดีเนาะ มากินนำกันเด้อร้านมุกดาเด้อร้านมุกดา มื้อนี้วันศุกร์ครับมื้อนี้ เจมุกก็จะซื้อทั้งไทยทั้งยังว่าทั้งฮานอยทั้งลาวมื้อนี้ อ่า การนำเสนอ เด็กหน่อย เด็กหน่อยเด็กเขาดีเด็กหน่อย เด็กน้อย
เล็กหน่อยยังคือใหญ่
เด็กน้อยนี่คือแก้มใหญ่แถวว่า อย่าแลบลิ้นติล่ะ
โนโน่บอกเย่ๆนะ
อย่าแลบลิ้นติล่ะ
โนโน่ไม่ให้ถ่ายโนโน่ยังไง บอกเย่ๆสิโนโน่
โอ้ยไปเห็นกันหลายมือจ้าเดี๋ยวเฮา
ถูกรับตาสั่งเลยรับตาสั่งบอก
อ่า
ไอ้ให้สายตาใจเย่ๆเนี่ย
อย่ามือปิดปากเด้อ
ให้สายตาใจเย่ๆเนี่ย
อย่ามือปิดปากเด้อล่ะ
เร็วๆ ให้สายตาแนวใดเร็วๆเร็วๆให้สายตาใส่
<laughs>
ไอ้ตัวใหญ่เนาะ
อืม อ้าว
กุ้งอยู่สายอยู่หน้าเนี่ย
ดูอะไร ดูอะไรกันครับ
สามนาทีเหรอ
นี่
ใช่สามอันพออยู่
ปลา กุ้ง เส้นเต้าหู้เอ้ยเดี๋ยว
อุ้ยล้มแบบนี้แค่จะกี้เขาเนาะเองเนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน น้ำน้ำตกปูปลา
ล้มล้มเนาะ กี้เขาเนาะล้มล้มนั่นสิ
อันนี้คือครับหงทองครับหงทอง
ก็เบนอยู่ด้วยจะไปถ่าย
แมนบอกโทษขอโทษสัตว์
ว่าแล้วปิดออกโอ้ย
โอเคครับ สวัสดีครับ